สวัสดีค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้เจอกันไป หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวิชาคณิตศาสตร์สองนะคะ ผู้ครูผู้สอนคือคุณน้ำหวานเหมือนเดิมนะคะเด็กๆคงจะ สบายดีนะคะอยู่ที่บ้านอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะอ่าตอนนี้เราก็จะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ รอสักครู่นะลูกนะ อ่า อ่าแนะนำนะคะ PowerPoint ของโรงเรียนนะคะที่แนะนำคุณครูนะคะยังจำกันได้นะคะเด็กๆคุณครูน้ำหวานนะลูกนะ อ่าสำหรับในวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนนะคะก็คือ เมื่อเรียนแล้วนักเรียนก็ต้องสามารถที่จะบอกจำนวนสิ่งต่างๆและแสดงสิ่งต่างๆตามจำนวนที่กำหนดไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้การนับทีละห้านะคะจากที่ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องของการนับทีละสองหรือว่าทีละสิบ กับทีละหนึ่งไปแล้วนะคะอ่าเรามาดูซิ ก่อนที่เราจะไป การนับทีละห้าเราจะมาทบทวนนะคะการนับทีละสองนะคะเด็กๆเห็นรูปกระต่ายนะคะเราจะมาฝึกนับทีละสองไปพร้อมๆกันนะคะอ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่า เริ่มเลยนะคะหนึ่งสองสามอ่า กระต่ายนะคะอ่าสอง สี่อ่ามีกระต่ายอยู่กี่ตัวลูก อ่าสี่ตัวนะคะสี่ตัวเลข สี่อะไรเลขสี่ไทยและตัวหนังสือ สออีสีไม่เอกสี่นะคะอ่า ต่อไปนะคะ แมวเหมือนเดิมนะคะเด็กๆดูซิว่ามีแมวอยู่ทั้งหมดกี่ตัวเราจะมานับทีละสองไปพร้อมกันนะลูกอ่า สอง สี่ หกนะคะอ่ามีแมวอยู่ หกตัวนะคะอ่าเลขหกอาราบิกเลขหกไทยแล้วก็ สองสี่ หกนะคะครูเชื่อว่า เด็กๆคงจะไปฝึกนับเลขทีละสองมาเรียบร้อยนะคะคราวนี้คงจะนับคล่องกันแน่นอนใช่ไหมคะอ่าต่อไปนะคะอย่างนี้นะคะเรามานับทีละสองเราสามารถที่จะนับทีละสองเราสามารถที่จะวงแบบไหนก็ได้นะคะให้มันเป็นการนับทีละสองนะลูกอ่ารูปช้างเหมือนเดิมนะอ่า สอง สี่ หก แปดนะคะอ่ามีช้างอยู่ แปดตัวนะคะอ่าเลขแปดอาราบิกเลขแปดไทยและ ตัวหนังสือนะคะอ่าเด็กๆจะ ได้ จำกันได้นะคะว่าตัวเลขต่างๆเขียนอย่างไรนะคะเป็นการทบทวนเป็นตัวนะคะอ่าต่อไปมาเข้าสู่เนื้อหานะคะก็คือเป็นการนับทีละห้านะคะสังเกตข้าวโพดนะคะตอนนี้เราจะมานับทีละห้านะคะเด็กๆค่ะก็คล้ายๆกับที่เราต้องท่องสูตรคูณแม่ห้าไปเรื่อยๆเพิ่มทีละห้าไปเรื่อยๆนะคะอ่ะ เริ่มพร้อมกันนะลูกอ่า ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบนะคะอ่ะมีข้าวโพดอ่อนอยู่ ยี่สิบฝักเห็นไหมคะเราก็จะเพิ่มนับเพิ่มไปทีละห้านะคะ เด็กๆถ้านับทีเพิ่มทีละสองคล่องแล้วต่อไปก็อย่าลืมไปฝึกนับทีละห้าด้วยนะอ่าต่อไปนะคะด้านบนนะคะบวบนะคะบวบนะคะ เราก็นับทีละห้าช่วยกันนับนะคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้านะคะสี่สิบห้ามีบวบอยู่สี่สิบห้าผลเป็นไงคะยากหรือว่าง่ายกว่าการนับทีละสองเลยไม่เป็นไรนะคะเราค่อยๆฝึกนับกันไปนะคะอีกหน่อยเด็กก็จะนับคล่องแน่นอนนะคะอ่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะมะเขือม่วงนะคะด้านล่างนะคะอ่า เราจะมานับทีละห้าเหมือนกันนะคะอ่าพร้อมนะคะเริ่ม ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบนะคะมีมะเขือม่วงอยู่ ห้าสิบผลนะคะเห็นไหมคะถ้านับทีละห้าก็จะเร็วกว่าการนับทีละสองหรือทีละหนึ่งนะคะเพราะเรานับได้คล่องๆนะคะ ต่อไปนะคะ มีตัวอย่างแล้วต่อไปเราจะมาตรวจสอบความเข้าใจนะคะโดยให้เด็กๆวงรอบภาพแสดงการนับทีละห้าแล้วก็เขียนตัวเลขแสดงจำนวนของสิ่งต่างๆนะคะอ่าเราจะวงยังไงนะนะคะ อ่าหอมใหญ่นะคะอ่าดูตรงนี้นะคะเราพยายามวงอ่ะนับห้า นะคะ อ่า สิบนะคะต่อไป สิบห้านะคะแล้วก็มีอีกเหลือเศษอีกสองใช่ไหมสิบหก สิบเจ็ดแล้วก็ใช้กันนับทีละหนึ่งรวมด้วยแสดงว่ามีหอมใหญ่อยู่ สิบเจ็ดหัวนะคะอ่ะไหนลองตรวจสอบดูซิว่าจริงหรือเปล่านะคะอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเห็นไหมคะเราอาจจะตรวจสอบ ว่านับถูกไหมนะคะโดยการนับทีละหนึ่งด้วยนะคะเนื่องจากว่ามันไม่ได้อยู่เป็น เซตทีละห้านะมันอาจจะดูงงๆถ้าเราวงนะคะอ่ะต่อไป มะระขี้นกนะคะอันนี้น่าจะอยู่เป็นเซตทีละห้าเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะลองนับทีละห้านะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบอันนี้ครบห้าแล้วเนี่ย ยี่สิบห้าอันนี้ครบพอดีครบทีละห้าพอดีแสดงว่ามีมะระขี้นกอยู่ ยี่สิบห้าผลนะคะอ่ะต่อไป พริกนะคะพริกนะคะสีเขียวสามพริกสีแดงสองนะคะก็มีเซตห้าเหมือนกันเราจะมาลองนับทีละห้านะคะอ่ะเริ่ม ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แล้วก็เหลือเศษแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามนะคะเพราะฉะนั้นมีพริกชี้ฟ้าอยู่ แปดสิบสามเม็ดนะคะเราก็ใช้การนับทีละห้าก่อนที่เหลือเราอาจจะใช้การนับทีละสองหรือทีละหนึ่งช่วยก็ได้นะคะตามความถนัดของเด็กๆนะคะเมื่อตรวจสอบความเข้าใจแล้วนะคะเรามา สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะการนับวันนี้เราได้เรียนรู้การนับสิ่งต่างๆอาจนับทีละห้าได้เป็น ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า อาจจะครบตามจำนวนสิ่งของเราก็จะสามารถบอกจำนวนได้ว่าสิ่งของชนิดนี้มีจำนวนเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้ก็เรามาเรียนรู้การนับ ทีละห้านะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ก็นะคะ ใน ก็เรียนสัปดาห์นี้ก็เรียนไปสองชั่วโมงครบแล้วนะคะก็สัปดาห์หน้านะคะเราก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราติดตาม อีก ช่วงหยุดนี้นะคะเด็กๆไม่ได้มาโรงเรียนนะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็อย่าลืมทบทวนการนับทีละสองทีละห้านะคะท่องสูตรคูณเพื่อเรานับเลขได้คล่องขึ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย